สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณสูตรรู้ก่อนรวยก่อนรู้ก่อนออกกับสองตัวเด่นๆค่ะ สูตรนะคะจะเป็นสองสูตรค่ะ สูตรแรกนะคะจะเป็นสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยบนค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยบนสองครั้งนะคะ และบวกหมื่นคงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ บอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดนะคะ ว่าสูตรของเราเป็นสูตรงวดต่องวดเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะเรามาคำนวณงวดที่ผ่านมาก่อนเลยค่ะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น สอง บวกสาม บวกเจ็ด บวกห้า บวกศูนย์ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับสิบเจ็ดค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นสองบวกสาม บวกศูนย์ บวกศูนย์ บวกสี่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับเก้าค่ะ ก็จะได้เป็นเลขเก้านะคะ และเลขเด็ดสองตัวตรงในงวดที่ผ่านมาไม่ต้องกลับนะคะ ในสูตรนี้ก็จะได้เป็นเจ็ดเก้าค่ะ ก็เป็นตัวเลขสองตัวตรงนะคะ ที่เข้าเต็มๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณสองตัวตรงในงวดที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กันเลยค่ะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด บวก เก้า บวก สี่ บวก เจ็ด บวก ห้า ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สามสิบสอง ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ สูตรที่สองค่ะ จะได้เป็น เจ็ด บวก เก้า บวก ห้า บวก ห้า บวก หนึ่ง ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ และเลขเด็ดสองตัวตรงที่เราคำนวณได้ในงวดที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นคือ สองเจ็ด ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับหรือว่าจับคู่ตัวเลขไขว้กันบนล่างนะคะ ก็จะได้เป็น สามเจ็ด สองสอง และ สามสอง ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะ เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ แอดหวังทุกงวดนะคะ ว่าตัวเลขที่แอดคำนวณไปนะคะ จะมีตัวเลขที่เข้าบ้างค่ะ ยังไงถ้าพลาดไปนะคะ แอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ ยังไงเราก็มารอลุ้นในงวดต่อๆไปฝากเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย